คุณรู้หรือไม่ว่าเพนิซิลลินที่ช่วยรักษาหลายชีวิตทั่วโลก เริ่มต้นจากอุบัติเหตุในห้องแลบ ในปี 1928 นักวิทยาศาสตร์ชาวสกอตแลนด์ อเล็กซานเดอร์ เฟลมิง สังเกตเห็นว่าราเพนิซิเลียม รูเบนส์ทำลายเชื้อแบคทีเรียในจานเพาะ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นสู่การปฏิวัติวงการแพทย์ แต่เรื่องไม่ได้จบเพียงแค่นั้น การทำให้เพนิซิลลินบริสุทธิ์และใช้งานได้เกิดขึ้นในปี 1940 โดยทีมของฮาวาร์ด ฟลอรีและเอิร์นส์ บอริส เชน การใช้เพนิซิลลินช่วยรักษาหลายโรคที่เคยร้ายแรง เช่นการอักเสบเยื่อหุ้มสมอง ในปี 1945 เฟลมิงพร้อมเพื่อนร่วมทีมได้รับรางวัลโนเบล คุณอาจแปลกใจที่การนำเพนิซิลลินมาช่วงชิง กลับกลายเป็นที่เลื่องลือ และนี่คือเหตุผลที่เพนิซิลลินยังคงเป็นยาที่สำคัญ แม้กระนั้นแบคทีเรียบางชนิดเริ่มดื้อยาแล้ว มันทำให้เราคิดว่าเทคโนโลยีครั้งยิ่งใหญ่ครั้งต่อไปจะเป็นอย่างไร